พอได้ยินว่า มีพระธรรมบางคนก็ไปฟังเลย อย่างคุณปาริชาตินะคะแค่ได้ยินไม่ไม่ทั้งหมดของตอนด้วยก็ยังรู้ว่านี่ถูกต้องและเป็นสิ่งที่จะทำให้เข้าใจขึ้นได้ถ้าได้ฟังต่อไป ค่ะชาติหน้าเป็นใคร ชาติหน้าเป็นใครที่นั่งนั่งกันอยู่นี้
แล้วแต่เจตสิกจะปรุงแต่ง
ค่ะ จากวัสการพราหมณ์มหาอมาตย์ของพระนครราชคฤห์นะคะ กล่าวติ อาการกิริยาของพระมหากัจจายนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสให้พราหมณ์นั้นขอโทษ คนอื่นอาจจะขอโทษนะคะแต่วัสการพราหมณ์ไม่สามารถขอโทษได้ เพราะฉะนั้นอกุศลแต่ละหนึ่งซึ่งเราดูเหมือนกับว่าเล็กๆน้อยๆนะคะแต่สามารถที่จะให้ผลได้ เพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้เลยนะคะถ้าเห็นโทษของอกุศลทุกอย่างเราจะเป็นคนดีขึ้นเพราะว่าปัญญาย่อมนำไปในกิจทั้งปวงแต่ทั้งๆที่พระผู้มีพระภาคตรัสให้ขอโทษพระผู้มีพระภาคเป็นใคร เห็นไหมคะมีความเคารพในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่าเพียงแค่ขอโทษ ทำไม่ได้ที่ได้กล่าวล่วงเกิน พระผู้มีพระภาคตรัสพยากรณ์ว่าวัสการพราหมณ์เนี่ยก็จะไปเกิดเป็นลิง นะคะที่ สวนเวฬุวัน ท่านก็ให้คนไปปลูกกล้วยเอาไว้ อย่างนั้นเลยค่ะไม่เห็นภัยของการที่จากผู้ที่สามารถฟังพระธรรมเข้าใจได้และก็ต้องไปอยู่เป็นชาติซึ่งไม่สามารถที่จะรู้เรื่องแต่ละคำที่ได้ยินก็ยังยอม เพราะฉะนั้นทั้งหมดที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงนะคะ สี่สิบห้าพรรษานะคะเพื่อให้ปัญญาเกิดขึ้นตรงกันข้ามกับอวิชชาความไม่รู้เพื่อที่จะเห็นโทษของอกุศลแม้เพียงเล็กน้อย จึงได้ทรงแสดงพระธรรมสี่สิบห้าพรรษาเพราะว่าบังคับใครให้ฟังธรรมะก็ไม่ได้ แต่ใครก็ตามที่สะสมมาพอนะคะเห็นประโยชน์ก็จะรู้สึกว่าตลอดชีวิตสิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือว่าได้เข้าใจธรรมะคือสิ่งที่มีจริงๆเพราะฉะนั้นแม้ว่าเป็นเรื่องยากนะคะแต่เข้าใจได้ค่อยๆเข้าใจอย่างเมื่อกี้นี้พูดถึงเรื่องจิต เข้าใจแล้วนะคะว่าจิตต้องมีเจตสิกนามธรรมแต่ไม่ใช่จิตเจตสิกมีถึงห้าสิบสองประเภทแต่ละหนึ่งเนี่ยเกิดมานะคะต่างๆกันไปทำหน้าที่แทนกันไม่ได้เลยอวิชชาเป็นเจตสิกโมหะเจตสิกมืดไม่รู้ความจริงนะคะเพราะฉะนั้นก็ตรงกันข้ามกับวิชชา เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ค่ะว่าที่เราพูดเรื่องของเจตสิกเนี่ยไม่ได้พูดไกลตัวเลย เดี๋ยวนี้เองนะคะ แม้จิตก็ยังไม่ได้ปรากฏให้รู้ว่าจิตเป็นอย่างนี้เป็นธาตุรู้เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งสิ่งที่ปรากฏและเจตสิกแต่ละหนึ่งนะคะก็เกิดขึ้นกับจิตไม่เกิดขึ้นกับอย่างอื่นเลยค่ะต้องเกิดขึ้นกับจิต เกิดพร้อมกับจิตนะคะดับพร้อมกัน จิตเห็นสิ่งที่ปรากฏเจตสิกแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งก็รู้สิ่งที่ปรากฏโดยอาการลักษณะของจิตนั้นๆนะคะต่างๆกันไป เพราะฉะนั้นก็จำแนกเจตสิกเป็นประเภทประเภทเพราะว่าเจตสิกหลากหลายมาก ประเภทหนึ่งนะคะที่ได้ยินก็คือปกิณกะเจตสิกเห็นไหมคะ เจตสิกที่เรี่ยรายหมายความว่าเกิดกับจิตได้ เกือบทุกประเภท แต่ไม่ใช่ทุกประเภทเนี่ยค่ะคือความละเอียดยิ่งแต่ส่วนใหญ่นะคะจะเกิดได้ทั้งกับกุศลจิตอกุศลจิตเป็นเจตสิกซึ่งเป็นไปกับธรรมะซึ่งเกิดร่วมกันถ้าเจตสิกเป็นอกุศลเกิดนะคะเจตสิกทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นปกิณกะเจตสิกซึ่งไม่ใช่อกุศลเจตสิกนะคะก็ต้องเป็นอกุศลด้วยเพราะว่าเกิดร่วมกันในขณะนั้นสามารถที่จะเข้ากันได้กับจิต ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นกุศลหรืออกุศลหรือจิตที่เป็นผลของกุศลอกุศลซึ่งใช้คำว่าวิปากะหรือวิบากหรือจิตที่ไม่ใช่กุศลอกุศล ไม่ใช่วิบากแต่เป็นกิริยาจิตก็ยังคงเป็นธรรมะซึ่งมีปัจจัยเกิดแม้เป็นกิริยาจนกว่าจะหมดปัจจัยที่จะทำให้จิตเกิด ใครบังคับให้จิตของพระอรหันต์นะคะ ซึ่งเกิดแล้วดับแล้วเป็นพระอรหันต์แล้วไม่เกิดต่อไม่ได้ตราบใดที่ยังมีปัจจัยที่ยังต้องเกิดต่อไปจนกว่าจะสิ้นกรรมที่ทำให้เป็นบุคคลนั้นในชาตินั้นนะคะเพราะฉะนั้นจุติจิต จิตขณะสุดท้ายของชาตินี้ค่ะไม่ได้ทำกิจเห็นไม่ได้ทำกิจได้ยินนะคะแต่ทำกิจเคลื่อนพ้นสภาพความเป็นบุคคลนี้ ไม่ให้เกิดได้ไหม ไม่มีทางต้องเกิดแน่นอนช้าหรือเร็วนะคะต่อจากนั้นก็คือว่ากรรมหนึ่งที่ได้กระทำแล้วนะคะเป็นปัจจัยให้จิตเกิดสืบต่อทันทีไม่มีระหว่างขั้นเพราะฉะนั้นจิตเดี๋ยวนี้สืบต่อมาจากแสนโกฏกัป ไม่มีระหว่างขั้นเลย จากปฏิสนธิคือเกิดก็ไปสู่จุติแล้วก็ปฏิสนธิอีกแล้วก็จุติจิต ทันทีที่เกิดนะคะก็มีการสืบต่อไปจนกว่าจะถึงเคลื่อนพ้นความเป็นบุคคลนี้ หมดเลยกลับมาอีกไม่ได้เลยไม่ว่าจะอีกกี่ภพกี่ชาติชื่อนี้หายไปเลยคนนี้หายไปเลย ไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นคนนี้ได้อีกเลย